ครับ
ก็เขาหนึ่งสามครับ
อ๋อ
สามหนึ่ง เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลย
อืม
แต่ว่าซื้อสามเก้าอยู่รถนี่อยู่สามเก้าเก้าสามแต่ว่าขีดถิ่ม
มื้อนี้ก็
อืม
บ่เบาเลยเว้ยว่า <laughs> มันบ่เขาอะนะว่ามันบ่บาลาเวลา
ครับผม
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานหนึ่งเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้เรามาตาม
ขีดถิ่มมันเขาจะได้บัด
อาจารย์ไพลินนะครับ งวดที่แล้วนะครับเลขสามหนึ่งเลขลาวเข้าเต็มๆวันนี้จะให้ไปเที่ยวต่างประเทศจะให้ตัวไหนเราไปตามไปดูพร้อมๆกันนะครับเลขสูตรคำนวณอาจารย์ไพลินไปเที่ยวต่างประเทศกัน เราตามไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ กดแชร์กดไลค์กำลังใจกันด้วยนะเอสจะได้มีกำลังใจตามต่อนะครับกับอาจารย์ไพลินนะครับ อ่าอันนี้ครับ ตามไปนะครับเดี๋ยวเราจะตามอาจารย์ไพลินพร้อมกันครับขอบคุณครับผม
ชมนะครับเดี๋ยวเรามาตามเลขลาวอาจารย์ไพลินเห็นว่าเข้ามาหลายงวดนะครับทุกคน
โอ้ย
เลขลาวอย่างเดียวมีสูตรไม่รู้สูตรหรือเลขยังไง
โอ้คล้ายๆกันเลยเลขคนเลขตัวนี้
เดี๋ยวเรา
อืม
เนาะ
อืม
อืม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับอาจารย์ครับผม
สวัสดีวันจันทร์ที่สิบสามนะครับวัน
ใหม่วันจันทร์ที่สิบสามเนาะ
จันทร์ครับผม
อืม มื้อนี้จะหา หาขอหาเงินซื้อมาม่า
อืม
พอได้ต้มกิน
ครับผม
จะพาไปเที่ยว
<laughs>
จะพาไปเที่ยวเพื่อนบ้านเนาะเย็นนี้
พาไปเที่ยวแถวแล้ว
ครับผม
ประเทศ
ไพลินคนพญานาค
ประเทศลาวอะล่ะประเทศเพื่อนบ้าน
ที่แล้วไปจะได้ครับพอ
ฮะ
ฟังวันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นจังไดครับ
ก็เขาหนึ่งสามครับ
อ๋อ
สามหนึ่ง เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลย
อืม
แต่ว่าซื้อสามเก้าอยู่รถนี่อยู่สามเก้าเก้าสามแต่ว่าขีดถิ่ม
มื้อนี้ก็
อืม
บ่เบาเลยเว้ยว่า <laughs> มันบ่เขาอะนะว่ามันบ่บาลาเวลาขีดถิ่มมันเขาจะได้บัดนี้
ครับผม พอ
โอ้
เลขหนึ่งสามงวดที่แล้วได้มาจากไหนครับผม
ก็เฮ็ดเอาน่ะ
อ๋อคำนวณ
อืมเป็นเลข
เฮ็ดเอาเ
เอา
เลขสูตร
ฮ็ดคำนวณเอา
บ้า
คำนวณ
เออ
คำนวณลาว
อืมคำนวณ
อืม
ได้
คำนวณเรานะครับ
คำนวณฮัดเอาน้ำมูเขาเจ้าเขาเจ้าสอนมาแล้วก็จำไว้
อืม หรือถือว่าพ่อ
อืม
อืม
เด็กขาดผงชูรสน้ำปลานะพ่อเนาะ
ค่าค่าผงชูรสน้ำปลาน่ะนะ
อืม
พอได้ค่าปลาทู
ครับ
อืมเอาไว้ให้แมวเนี่ยอืม
แล้ววันนี้นะครับ อาจารย์ไพลินจะปล่อยแนวทางเพื่อนบ้านให้เรานะครับ ผมมีระบบพ่อมีในในใจระบบครับ
มีแล้วเฮ็ดไว้
อ๋อ
เขียนไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเฮ็ดเฮ็ดขับรถไปก็คิดไป
อืม
ขับรถไปก็คิดไปไถนาไปเมื่อเช้าไปไถนาแต่ตีห้าไปปั่นให้กับเจ้า
บ่หนาวบ่ค่ะ
อืม
คนหนาวก็ต้องสู้เนาะเฮาคนจนเนาะ
จ้ะ
อืม
ชีวิตรับจ้างต้องสู้
ค่ะ
ครับ
ไม่สู้ไม่ได้เพราะไม่มีใครช่วยนะลูกสาวไปเฮ็ดงานหมด
จ้ะ
อืม
เหลือสองตายายกับหลานน้อยๆ
อืม
ไม่ทันหลานน้อยๆก็บ่มีเงินกินขนมแล้วเนาะ
ก็เลยเฮ็ดลาวเอา
ครับแล้วเฮ็ดลาวเอาพอได้ ค่าปลาทู ค่ากาแฟ
ค่ะ
เออค่าผงชูรส
เป็นสูตรเนาะเลขลาวนะครับ
อืม
สูตรคำนวณ
ครับผม
เป็นสูตรคำนวณอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อ บอกบอกแนวทางเลยครับ
ก็สิเฮ็ด
ผมผมไม่ได้เขียนตอนนี้โอ้เพื่อว่าสิเขียนสดๆร้อนๆเลยตอนนี้
กำลังจะเขียนให้ดูเลยนะครับยังไม่
พออยากเขียนมาก
อืมอยากเขียนแล้วนะครับ น่าจะ
ก็ สิเฮ็ดให้เนาะ
จ้า
ครับผม
บ่ต้องลีลาหลาย
แม่น
อืม
เดี๋ยวหมู่เขาว่าเว้ยหมอนี่คุยหลายแท้ว่ามันสิ
ครับผม
เออ
แม่นบ่สิว่าเด้
แม่นครับ
อืมบ่คุย
อัน
มันก็เขาอีหลีเนาะมันก็เขาหลายอีหลี
ครับผม อ่า
มันมีคนหลักฐานอยู่หั่นมีอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละแต่บ่เปิดเผยฮะ นี่เด้อ
ครับผม
สิให้วิ่งก่อนเนาะ อยากเล่นบ่เจ้า
อันเล็กเลนมีอีก
ได้ค่ะ
อื
อยากวิ่งอยู่
ม
ตัวใหญ่นี่ได้อพ่อเอ้ย
อืม
หน้าหนาวต้องวิ่งออกกำลังกายหน่อยเอา
ให้สี่โตเลย
ตัวหน่อยแต่เนาะ
ว้า
เนี่ยว่า
รับเงินแสนวันนี้แหละ
ให้สี่โต
อืม
ให้สี่โตเด้อสี่โตเด้อนี่เด้อสี่โตเด้อ
ให้สีตัวด้วยเอา
พ่อเขียนตัวใหญ่นะพ่อ
ที่เอาปากกานั้นเขียนกันอย่างนี้
เดี๋ยวค่อยเขียนใหม่ก็ได้
อืมมันสิบ่คืออะไรมือพ่อ
มา ใส่นะมา
อันตัวใหญ่ๆ
ในปากกาใหญ่
เอาตัวใหญ่ๆมาใส่ตัวใหญ่
อยู่ไสล่ะ
วิ
อันด้วยใช่ไหมเรา
ๆมันอันเป็นกันนี่ลาวก็ได้
อันเป็นกันบ่
ว่ามันยังซื้อเก่าอีกยังนั่นน่ะไปซื้อบ่ทันซ้ำก็ว่าอันแล้วเนาะโอ้ยว่า
ต้องรีบซื้อเนาะ
โอ้ย อันก็เป็นคือกันเว้ยเว้ย
เอาเอาแนวใหญ่เด้อพ่อเอาอันระยะทางใหญ่เขียน
ตาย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 เอาตัวนี้ไว้กา
อืม
เอานี้ก่อนมาให้มาก่อนเออ นี่เด้อ
เอาอันทางใหญ่หน่อยพ่อนี่
ตัวนี้เนาะ
ไปครับ
ไม่เลยตัวยังไงเออนี่แหละ
เออนี่แหละเออนี่ตัวจีแมนของแท้
อืม
สีโตนแล้วอ่ะ
อืม
ครับ
อืม
สามหนึ่ง หก
สี่โตเด้อ
แปด
จับคู่ให้ เออ อืม
อืม
อืม อืม สามหมด แต่หูบอว่าสามยัง อืม อืม อืมตัวสุดท้าย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แมน อ่ะบาทนี้ บาทนี้ละ
ครับ
มันหลายตัวเด้อ
อันนี้เป็นแนวทางของเพื่อนบ้านวันนี้
เออมันเป็นหลายตัวเด้อนี่เด้อพี่น้อง
เอามา
เอาเส้นสีแดงเอาปากกาสีแดงขีดขีดนะพ่อ
อืม
เออมันเฮ็ดให้น้องงามๆเนาะ
จ้า
อืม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  อืมลาวเด้อพี่น้องเด้อลาวเด้อพี่น้องเด้อ ลาวเด้อพี่น้อง
ครับ
จ้าจ้า
บาทนี้ บาทนี้เจ้าวินอะไรเด้อนี่หมูนี่เด้อ
ครับ
พ่อเหยียบสมุดไปใกล้พ่อนี่
อืม
เด้อ
อืม
มูเจ้าวินเอาก็ได้นี่
ครับ
คันอยากถือ
อืม
เนื้อสายผมวินให้
วินเลยพ่อ
วิน
วินให้บ่
จับให้สัก
จะคู
จับคู่ให้จับคู่เลยเด้อ
ครับผม
วงกลมให้เลยเนาะ
จับฟัง
ครับผม
ค่ะ
วงกลมให้เลย
จับคู่แล้วก็วงกลมให้เลยจ้ะ
อืม
ไกลกันยังว่าออกออกมา
อืม บัดนี้ให้สามตัวไปเลย ให้สามตัวไปเลยเนาะ
สามตัวแล้ว
ครับผม หก หนึ่ง แปด
หกหนึ่งแปด
โอ้โห ไหน ยกเลย
ทำนี่แหละ
ยกเลยพ่อยกเลย
ทำนี่แหละ
อืมสามนี่แหละอ่ะ
ครับผมใครเห็นก็กดไลค์
อันนี้มันเลขยังผลเป็นเลข
ไหน
กดแชร์เรียก
หกบ่เนี่ย
อะไรเลขหก
เดี๋ยวเขาเขียนดีๆเลย
เขียนเขียนไม่แล้วพ่อ
เลขหกเลข
ให้หกหนึ่ง
ว่า
อืม
ตัวไหนละงาม
ว้าตัวนี้
เออ เลขหก
อ่ะโชว์เลยบัดนี้
เอามาเนี่ย
แคป แคปหน้าจอทุกคน
ครับ เอาพอลงในบังเจ้าของบังความรอเบิดเลยเออ
อืม เดี๋ยว
ครับผม
เฮ็ดใหม่นำเด้อเรียนใหม่มานำครูบาอาจารย์เขาสอนมาอยู่
วิ่งสามหนึ่งหก แปดแล้วก็วงกลมหกหนึ่งแปดจับให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็วงกลมสามหกแล้วก็หนึ่งแปด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยเย็นนี้นะครับเฮ้ยรัฐบาลเพื่อนเพื่อนบ้าน เที่ยวต่างประเทศเย็นนี้
ออกวันพระนำ
นะครับ
ยันมันตองบ่
ค่ะวันนี้มันพระนะพ่อเนาะ
วันนี้เหรอ มีโอกาสท้องด้วย
วันพระ
มีตองนะวันพระนะวันศุกร์ด้วยตอง
อืม ครับ
ผมเคยทำที่มันตองที่หนึ่ง
บ่
หนึ่งหนึ่งตอนนั้น
ครับผมนี้นะครับฝาก
หรือว่าวันนี้จะตอง
อาจารย์ไปเลย
ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
หนึ่ง
ไม่รู้นะ
เป็นแค่แนวทาง
มันตองสามหรือเปล่าไม่รู้
เป็นแค่แนวทางทุกคนชอบก็จัดนะครับ
ตองสาม
แชร์ด้วยนะครับ
ว่าเผลอจะตองสามอะนะ
ชอบก็จัดไปนะครับ
มีแล้ว
วันพระด้วยวันนี้
ตองสามตองหนึ่งตองแปดสามชุดเน้น
มี ประมาณนี้นะครับก็ไม่เยอะนะครับหน้าจอชอบตัวไหนจัดนะครับไอ้ที่อาจารย์เลือกให้ก็คือวงกลมนะครับ
สามสี่กระดาษหมดแล้ว
อันนี้กว่าจะได้มาขนาดนี้ก็คือทำตั้งคืนเลยบอก
โอ้ยกว่าจะได้อันนั้นเขาล็อกเขาล็อกมันกับพ่อแห้งคือกันได้
ครับอืม
ๆพ่อเก่งเนาะ
ผมเป็นได้มาง่ายๆ
เฮ็ดบ่ถือก็ต้องโทรไปถามเขาเฮ็ดแบบใดสิถือ
อืม
อืม
เขาก็ต้องด่ามาอีก
พ่อยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยรอรอ
โอ้ยมันบ่รอแล้วมันเฒ่าแล้วเจ้เอ้ย
รอติดตาม
คนผู้ให้ให้มันรอมันบ่รอแล้วมันบ่คือตะกี้เนาะ
อาจารย์ไพลินไปเที่ยวต่างประเทศนำกันครับ
พ่ออารมณ์ดีจัง
เออกันแต่สมัยอายุสิบแปดปีของมันรอ
เป็นแนวทางทุกคนทุกท่านนะเลขลาวอาจารย์ไพลินนะครับปล่อยเลขลาวด้วยนะทุกคนนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศกันนะครับถ้าใครชอบสายเที่ยวสายวิ่ง ก็ไปนะครับ
ไม่ไม่เป็นไร
เที่ยวลาวกับอาจารย์ไพลินนะครับ เพื่อนบ้านอาจารย์ไพลินนะครับนี่เราก็มาคุยอยู่ที่ศาลอาจารย์ไพลินแกมีศาลนะครับก็ตัวเลขก็เลยเข้าบ่อยนะครับ ก็มีการนับถือ ศาลเจ้าหน้าบ้านพระภูมิเจ้าที่นะครับ ที่ดูแลปกปักรักษาลูกหลานในบ้าน ก็ดูแลดีก็ให้โชคลาภมาตลอดนะครับอันนี้เราพาไปเที่ยวเพื่อนบ้านกันนะครับถ้าเลขเข้าเดี๋ยวจะตามให้ เอฟ ซี เรื่อยๆนะครับ ใครที่ยังไม่ติดตาม เพจขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็เพจอีสานนิวแล้วก็ช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาคให้กดติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชมเพจแท้ ของแอดไม่มีก๊อปปี้ของใครย้ำว่าของแอดจะไม่มีก๊อปปี้ของใครมานะครับไม่เคยลอก หรือไม่เคยโหลดของใครมาลง อันนั้นคือเพจแท้นะครับเพจปลอมที่มีก๊อปปี้ของคนอื่นมาเยอะๆไม่ใช่ของแอดนะครับชื่อเหมือนกันอะไรเหมือนกันแต่ไม่ใช่ของแอดนะครับแอดไม่เคยลอก และไม่เคยขัดลอกหรือไม่เคยก๊อปปี้ใครมาครับมีแต่ของถ่ายทำเองโดยตรงนะครับ ไกลขนาดไหนก็ไปถ่ายทำนะเสียเวลาเสียน้ำมันอะไรก็จะไปหาถึงที่นะครับนี่คือ แอดนะครับทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคไปถ่ายทำด้วยตัวของเจ้าของเองนะครับแล้วก็ไปถึงที่ ถึงที่หมายโดยตรงครับวันนี้ก็มาจากบ้านอาจารย์ไพลินก็ได้ตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ลอง กดติดตามดูนะครับ เพื่อจะมีโชคมีลาภมีบุญวาสนาทำบุญมาด้วยกันนะครับเป็นสายเดียวกันสายบุญด้วยกันนะครับ อ่าก็สุดท้ายนี้ก็ขอลำลากันไปนะครับ ขอเฮงปังๆขอบคุณครับสวัสดีครับผม กับ ต่างประเทศวันนี้นะครับขอบคุณครับผม